ไอ้จุกจำตาไอ้จุกจำตาไอ้จุกตายไอ้จุกกับคุก
ไอ้เหี้ยมันมันจะชนะได้ไงวะเหี้ยรับแต่กุยเหี้ย
รอไปชุบข้างข้างรถ
เหี้ย
มันยิงลูกซองแตกสองเหี้ยไปเหมือน
เพื่อแล้วสุดท้าย
กูดับร้อย
มันได้สักทีเลย
กูดับร้อยเลย
นี่กลับมา
ไอ้เหี้ยแม่งไปเฝ้าเหมือนกับ
แฟนเนาะ
เฮ้ยมึงเอาตัวหลุดมันดิ
ได้ตีเรา
ที่ไหนที่ไหน
มึงหยุดกับตำรวจก่อนไอ้เหี้ยเอามันก่อนเขา
ที่ไหน ที่ไหน
โอเค
มามา
ดีจีดีจีดีจี
ถ้ามันมันเอาไม่ได้ก็
ตีแปดประมูลไล่ยิงกูอยู่เนี่ย
เราเอา
โฟกัสหน่อยมาโฟกัสหน่อย
ผมผมเองผมช่วยเอง
ประมูลสีน้ำเงิน
ที่มึงมาดิกู
อ๋อยังไง สี่แปด สี่แปด สี่แปดประมูล
อะไรอ่ะ
พี่ก๊อต
ใครเซอร์เก่าแล้วไอ้ก๊อตไหนต่อ
รู้ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
ที่ไหนในเมืองแล้ว
ที่แปดประมูล
บ้านอย่างเงี้ยพี่ก๊อต
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
บ้านแหละทั้งนั้นอ่ะ
กินยากันอ้อนอ้อนกินยากันอ้อน
หาหนึ่ง
ไม่อ้อนโอ้ยอ้อนเป็นอะไรอ่ะ
การเหี้ยอะไรกูเพิ่งออกจากคุกกับมึงอะพี่
ฮัลโหลใครเห็นพี่ไทยบ้างไหม
ไออ้อนศึกครั้งนี้กูจะตาลึกมึงไว้ว่ามึงเคยสู้แกงบา
มีคนเปิดประตูเหรอมาตินหรือยังไง
ฮอมันเอาเพื่อนเราไปแล้ว
อย่าบอกนะคนโดนห่อคือไทยอ่ะ
เขาเอาไปแล้วเขาเขาขี่ฮอขึ้นไปไอ้นี่แล้วโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ได้เราปล่อยปล่อยเลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไออ้อนไม่เป็นไรไม่ได้ยิงเว้ยไม่เป็นไร
ใหม่
ตอนนี้เราเหลือกี่เคสมี
ไปดึงหน้าสอนอดิไปดึงหน้าสอนอดิ
เหลือหนึ่งเคสถูกไหม
ไอ้สุภัสไอ้เหี้ยตังค์สามหมื่นไม่ต้องเอาไปโยนเล่นก็ได้มั้ง
ไหวไหว
ใช่
เอ้ยกูออกคุก
มึงซับให้กูเหรอ
เออเดี๋ยวหา
นาทีก็เออแล้วมั้ง
ใช่
เก่งมือคาดว่า
ประมาณอีกหกเจ็ดนาทีประมาณเนี้ย
เออน่าจะเออพอๆกันน่ะไอ้ก้อยไก่เบสอ่ะว่าพอๆกันเลย
กูเคสตรงไอ้
พี่ออนโดนจับบ้านไอรอนแมน
จับบนเข้าพี่ออนบนเข้า
แฟงหน่อยช่วยแฟงหน่อย
พี่ออนบนจับเข้า
พี่ออนโดนจับ
เอาบ้านโทนี่สตาร์
เฮียมันบ้าถึงแล้วจับเราหมดเลย
ตำรวจเป็นไรอ่ะไอ้เหี้ย
มันจับพี่ออนแล้วเนี่ยมันจับแล้วอ่ะมันจับแล้วมันมัน
โอ้ยแม่งเล่นอะไรเฮียอะไรของแม่งวะไอ้สัส
แล้วมันคุยกับพี่ไหมพี่หาน
อุ้ยมันเจลเลย
มันเอาพี่สุดเหรอพี่
เป่ามันแค้นเป่า
แพ้ไฟเดียว
ตีแม่งเลยเฮีย
ไอ้พัดมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวๆวน
สู้ไม่ได้ใช่ไหมดูตลอด
จุกจุกดีๆเลย
รอนเหรอ
มาดิมึงลงมาดิมากิจ
ใช่ใช่ตามหลังเลย
โดนยิงไอ้ควาย
เอางี้มีมีใคร
โง่ชิบหาย
มีมีมีใคร
คอยช่วย
มีใครพ่น
กูโดนยางหนึ่งลานกิจไอ้พัด
หัวไอ้ควายเวลาโดนยิงอ่ะ
กำลังไปกำลังไปแต่ผมไม่ช่วยนะ
ไอ้อ้อนทำไมไม่ก้มหัววะอ้อน
แกไป standby ไอ้ยอดเขาเลยเดี๋ยวมันก็มา
ไม่ก้มหัว
พี่โด่งอยู่ไหนมึงมาปั๊มดี
ดีจีปั๊มดีจีน้องปั๊มดีจี
เขาแล้ว
กำลังไปกำลังไปเห็นแล้ว
มือมือว่างไหม
คุยแม่งไม่ทันให้กูตั้งตัว
เบนวันนั่งล่างมือหนึ่งมาเอาศพขึ้นไปหน่อย
พี่จุกไอ้เหี้ยลูกลูกใหญ่เราแม่งลงไอ้เหี้ย
อะไรนะ
โทรไปดูดิ
มาวนหาอยู่พี่โฟโต้
ลูกใหญ่เราแย่ตอนนี้
อ้าวเฮียไม่ได้วนหามันดัก
ไม่ได้ลงตรวจตรวจ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้กูเห็นเขาว่าเขาบวกเอ็มเอกชาติเขาบวกเนี่ยเมื่อกี้
ขับไม่ดีตรงไหน
บวกมาเจ็ดเม็ดแปดเม็ดอ่ะ
เออตอนแรกเขาบวกไม่ได้หรอพี่นายอ่ะ
ไม่ไม่หมายถึงตอนนี้กลับมานี่แล้ว
เดี๋ยวดิได้เวลาดิเมืองจันทร์ปิดแล้วดิ
กินกูกินปุ้งไอ้กินกูกินกินกูกินกุ้ง
ปิดเมืองจันเลี้ยงอ่ะ
ไม่
ไปไหนแล้วโด
ไลฟ์ไลฟ์มันปิดไปไม่รู้เป็นไร
ตำรวจลงเนี่ยเขาบอกตำรวจลง
เอ้า
ตำรวจลง
ไม่เอาต้องลงเลย
เอ้า
บนเขาดีจีน้องบนเขา
ไม่ได้อยากจะร้องแต่ขอกล่อง
ใช่ตำรวจลงเหรอ
เขาบอกตำรวจลง
ได้ไหมพี่
ลงทำไม
ลงเรื่องอะไร
กีฬาไม่ใช่เหรอ
ขอของครับ
ไอ้พนันดิ
ขอว่า
เหรอ
ถึงยังเนี่ยเขาดีจีเนี่ย
ซ่อมรถอยู่มันอยู่คันนึงอะคุณเลยแล้วอ่ะ
ไป
พี่แบงค์มาพี่แบงค์มา
นี่มันเออแล้วนี่
ตำรวจล่อ
ใช่ใช่แกงมันได้เนี่ย
กำลังไปใกล้ถึงแล้ว
เหลือแค่เรากับมันละ
อยู่หน้าบ้านดีจีเนี่ยตอนเนี้ย
เอออยู่โค้งเนี่ย
โอ้แม่งอย่างลืมอ่ะ
วอเจ็ด
แค่กูไม่เกินสามนาทีนะกูหนีตำรวจอยู่
ผมขอไอ้เบสเออหรอ
พี่ก็ตามอยู่ผมช่วยพี่อยู่
ไอ้อุ้มมาบ้านเลยนะเบ้อุ้มให้
พี่โดกูอยู่หลัง
ยิงยางให้
โอ้ควยแม่งโคตรน่าเกลียดไอ้เหี้ยแม่งขี่หลังกูไอ้เหี้ย
ไปรอรับเพชร
มันเลื่อนเหรอ
อยู่บ้านโทนี่นะ
กูอยู่ตู้กูอยู่หลังตู้เออกูมาแล้ว
ขี่หลังกูไอ้เหี้ยแม่งอย่างน่าเกลียดเลยควย
ล้อมใจหมดแล้วเหรอ
เห็นชื่อเพื่อนยัง
โอ้ขับอย่าง
อะไรกูไปรับไม่ได้ไอออนไอออน
แป๊บแป๊บ
ออนเมอร์
พี่โดมึงถึงบ้านไหมเนี่ย
กดไว้เลยแป๊บ
ไอโด
โดมาบ้านเพื่อน
โอ้เขาหน้าบ้านไม่ตอมเลยนะเพื่อน
ไอ้โด
มันหาว่าเราไปบั๊มรถมันเว้ยตลอดไอ้เหี้ยเนี่ย
จุกจุก
รับหน่อยเหี้ยลูก
รับหน่อยแย่เหมือนกัน
โดนโดนโดนนะบ้าน
ช่วยพี่โด
เอ้ยจะบังทำเหี้ยอะไรวะ
ช่วยยิงดิช่วยยิงไอ้โด
ปั๊มรถมันตอนเนี้ย
พี่โดมึงลงได้ป่ะเดี๋ยวมันลงคลองนะมึงลงตรงนั้นได้
มึงลงไปปะ
ลงได้เลยลงเลย ลงกินยากันลงก่อนเลยวิ่งเข้าบ้านดีกว่า
กดลงอ่ะมึงให้ตำรวจบัมทำไมวะแบบป้าป้า
จะวิ่งเข้ามามันเนี่ย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
คือมันร้อนอะไรขนาดนั้น
ผ่านไปเรื่อยคุยแพ้ไม่เป็น
ตีบ้านเลยตีบ้านเลยตีบ้านตำรวจในบ้าน
อ่ะแล้วกูจอกคุกใช่ไหมแล้ว
บัฟมันเลยบัฟมันเลยได้หมดเลย
เก่งไปคุกไปไหน
ไปแล้ว
โอ้ยที่คุกแล้วเนี่ย
ลงข้างล่างอ่ะลงไปแล้ว
โอ้ยพี่โดเป็นไงบอกด้วยละกันมันยิงผมไม่หยุดเลยเนี่ย
พี่โด
ขึ้นไปแล้วนะ
เฮ้ยมันบ้าอะไรของมันน่ะมันบ้าอะไรของมันน่ะเฮ้ย
โอ้ครับพี่ชา
บ้าแล้วตลอมันบ้าแล้ว
เรามาเด็มเรามาเด็มเรามาเลยมึงเลยมันหลุดอ่ะแล้วไปแจ้ง
กูไม่ได้เข้าบ้านไอ้กูไม่ได้เฝ้าประตูนะเก่งไม่ได้เฝ้าประตูนะให้
นั่นมันพี่โดมันให้แจ้งแจ้งคนคนไม่เป็นอ่ะ ไอเหมือนเหมือนรับพวกแบบว่าเหมือนรับพวกแบบนักเลงนักเลงคุมไอเนี่ยชายสี่มีเกี้ยวอ่ะ
ฮอไว้
น่าให้น่าจะหูดับจับแล้วอ่ะ
เฮียจอพอเจอเราพอเจอเราคืนก็ร้องป่วยเป็นตำรวจไม่มีวินัยเฮียเป็นได้ไง
แล้วเพื่อนเราที่โดนห่อเปนี่ใครวะรอดยัง
ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นในไทยก็ได้
ไทย
ขึ้นอ่ะ
ในไทยนี่แหละ
อยู่ในวอ
พี่ไทยอยู่ในวอ
บอกนะตอนนี้กูเฝ้าประตูแทน
อยู่ในวอ
มันอยู่ห้องน้ำไม่ใช่เหรอธุระมันขอทำธุระอยู่ห้องน้ำเปล่าไปเช็คดูดิ
เออ เออ
จำนะจำได้มันบอกนะ
ขึ้นได้ป่ะพี่
ไปแล้วเฮ้ยไปขึ้นขึ้นมาตรงนี้หน่อยสุภัส
ได้ได้ครับพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่
เดี๋ยวกูได้ตายอีกรอบอ่ะไอ้เหี้ยสุภัสโอ้
ไม่ตายผมขอโทษพี่ผมขอโทษครับพี่
เออมึงขับมารับกูข้างล่างเนี่ยง่ายสุด
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
ไอตัวไอตัวไอตัวช่วยเพื่อนโอยะโดนกูเอาเอ๋อไปแล้วเมื่อกี้
สวยเพื่อนสวย
นี่สวย
มีคนหักวะ
ใครยิงงานกูวะไอ้เหี้ย
เกียร์เนี่ยไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะ
ตัวเองมาเป็นตำรวจ
แล้วใครคือคนที่โดนห่อพี่เจอยัง
ใครห่อใครโดนห่อไม่รู้
ตำรวจตก
โดนจับไปสอนอปะ
ก็ห่อไปแล้วไม่เห็นทำคดีคดีเลยอ่ะคืออะไร
พัดพัดจะขวางทางหน้าบ้านพัด
ขอโทษพี่ขอโทษ
กูหาย
เว้ย
ไม่กูเห็นตั้งแต่บัมรถไอ้ต้าแล้วไอ้เหี้ย
แต่ถ้าสมมติรถเอ้ยถ้ารถตลอไม่มีคนอยู่เนี่ยเราบัมได้ถูกต้องปะ
อุ้ยพี่กดผิดตัวว่าพี่
รถอะไรเงี้ย
ไปเลยไปเลย
ไม่ใช่ผม
ใช่ปะไอ้ถ้าถ้าไม่ถ้ารถตลอไม่มีตลออยู่อย่างเงี้ยเรา
บัมได้บัมได้บัมได้
พี่โดนอะไรอะพี่
ศพศพยังอยู่ในบ้านป่ะศพอ่ะ
มันเหินก็ไปเจอตอน
ต้องถามไอ้แฟง
เต็มเลยเหี้ยเป็นกองทัพอ่ะข้างบนน่ะ มันจะบุกบ้าน เราเราเรียกเรียกคนมารวมได้ไหมมัน
กลับบ้านด่วนเลยตอนนี้กลับบ้านให้หมดเลยกลับบ้าน
จีมาจีกลับบ้านเลยมันไม่มีอะไรอ่ะ
กลับบ้านจริงๆนะใครใครจอดนิ่งอะไร
ไม่ต้องไปหาเลสตอนนี้ไม่ต้องไปหาเลสไม่ต้องไม่ต้องไปหามันแอบอยู่แล้วมันแอบอยู่แล้ว
เต็มเขาเลย
มันมันรอ reset มันรอ reset ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลับมาบ้าน
เคสมีน้อย
ขยันยิงได้เพิร์ดไอ้สัสเอาไหมกูเอาส่วนดูอ่ะมาแบ่งไป
มีใครมียากันไหมขอขอยากันหน่อยอะในบ้านอะ
กูไปค้ำยากันก่อนดีกว่าแม่งเอ้ยยากันกูว่าไม่มีไอ้ประตูหน้าบ้านขอคนเฝ้าคนหนึ่งนะขอเปิดปิดคนหนึ่งขอค้ำยากันแป๊บ
มึงลองขับไปดูอะบนเขาอะแม่งเป็นน่าจะทั้งสอนอะตำรวจสามสี่คนเดียวกักตอรอได้แล้วเราชนะกักได้ปะวะคู่เดียวเนี่ย
เปลี่ยนกฎแล้วสี่สิบแล้ว
เอาเหรอเปลี่ยนกฎแล้วเหรอ
เปลี่ยนไป
สี่สิบอีกแล้วเหรอพี่
เรื่อย
โอ้โห
พี่หานพี่หานทันไหม
เอ
เรื่อย
ไม่ทันแล้วออก
มาแล้วนะ
เอ
ไม่เป็นไร
เจ้าแล้วนะเจ้าแล้วนะ
มะนาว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 มาบ้านหน่อยมาบ้านหน่อยมาบ้านหน่อย
ประตูด้วยประตูด้วยเข้ามาให้หมด คนคนที่เหลือ
ลงรถนะพี่เราอยู่ลงรถ
คนที่เหลือลงรถแล้วปิดประตูไอ้ไอ้นี่นะปิดประตูบ้าน
มาดิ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 เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
ไอ้มึงไหวเล่นแพ็กกันดิ
ตบแฟงไปรอหลังๆเลยก็ได้
มันน่าจะดัก
ไม้เยอะเล่นไม้เยอะ
เดี๋ยวก่อนนะปนแม่งเลยระเบิดระเบิด
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ใครมาตีข้างบ้านตนได้ปะ
ข้างล่างระวังยางระวังยางรถหน้าบ้านดีกว่าไอ้เนี่ยโอ้หน้าบ้านออกไม่ได้
กินยากันรอเลย
ยิงยิงมันที่ตำรวจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จุ๊บให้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 
เป็นไปยิงเราหน่อยยิงเราหน่อยเวทให้ตาตีตาตี
เข้ามาในบ้าน
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล็อกกูล็อกลงรถนะกูล็อกลงรถแล้วนะ
เห็นไรกระปือ
ไม่แก้นะเอาละนะผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่ชายใหญ่ตำรวจทุกตัวเรื่องนี้แหละผมชอบเวลาแบบขี่รถเข้ามาปั๊มอ่ะ
จุบเพื่อนอยู่นะจุบเพื่อนอยู่ข้างกำแพงบ้าน
เฮ้ยมึงไหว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 มึงกินยากันมึงกินยากันเยอะ
นอก
ดึงไว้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 
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยตลอดช่วยเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนล้ม
เซตติ้งตัวไหล
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบพี่หน่อย
ชุบแล้วพี่ไม่ต้องชุบชุบแล้วชุบแล้ว
ยากันเยอะๆกินยากันเยอะๆไหวแล้ว
แก๊ง วี เอส แก๊ง วี นักเลงครับแก๊ง วี นักเลง
ดีโอชุมาดีโอชุมาดีโอ
คุย
แก๊งแก๊งวีนักเลงครับแก๊งวีนักเลง
ชุมาดีแล้วชุมาดีแล้ว
อันนี้นักเลงนะครับที่ต่อยอยู่ไม่ใช่ตลอ
ชุบเพื่อน
เลยเพื่อน
โอ้ต่อยเพื่อนจัด
ตรงนี้เพื่อนตายเยอะตรงนี้เพื่อนตายเยอะ
หยิบรถหน่อย
จุบจุบใครวะ
นักเลงหน่อยปิดนักเลงหน่อยอันนี้นักเลงนะไม่ใช่ตลอ
โฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อย
ชุบบีแล้ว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 ชุบแล้วชุบแล้วเพื่อนตื่นเพื่อนตื่น
นะผมเปลี่ยนมีดอยู่นะ
กรุณาชุบเพื่อนด้วยนะครับ
เป็นตัวเป็นมีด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 
เป็นมีดเพื่อนเป็นมีด
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เป๊ปแล้วชุบเป๊ปแล้วชุบเป๊ปแล้ว
อ่าอะไรวะ
เฮ้ยตัวนี้ต่อยเหมือนเพื่อนเลยต่อยชุบเหมือนเพื่อนเลยไอ้จุกเจ็บตาไอ้จุกเจ็บตาไอ้จุกตาไอ้จุกกับคุก
ไอ้เหี้ยมันมันจะชนะได้ไงวะเหี้ยรับแต่กุยเหี้ย
รอไปชุบข้างข้างรถ
เหี้ย
สวยสวยสวย
เป็นเรื่องนี้
สู้อะไรวะ
อาวุธตี
เอาดิเหี้ยแล้วมันด่าเนี่ย
ไอ้อาวุธตีแล้วเป็นไรแล้ว
ที่เนื้อกูกูก็เคยแล้วที่เนื้อก็มึงก็เคยทำที่เนื้อ
ด้วยทุเรศเหี้ย
มาแล้ว
เปิดเหรอวะไอ้เหี้ย
ตำรวจนะเอ้ย
ก็กูบอกแล้ว
ไม่ต้องเป็นหรอก
มึงอะไรกันแต่ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ยไม่รู้ทะเลาะอะไรกันแต่ชนะเว้ย
ปนปนได้หมดเลยไหม
เข้ามาช่วยเพื่อนหน่อยเว้ย
หมดเลยหมดเลย
ตะโกนเลยเว้ย
เราจะปล้นแล้วใช่ไหมเราจะปล้นแล้วใช่ไหมเราจะปล้นแล้วใช่ไหม
ปล้นเลยครับปล้นเลยปล้นเลยชนะแล้วเว้ยไม่รู้ทะเลาะอะไรกันแต่ชนะ
ปล้นปล้นปล้นเว้ยปล้นดีกว่าเว้ย
ชนะเหรอ
ชนะชนะ
ไปเลย
โดนแกนแล้ว
ปล้นปล้นให้หมดอ่ะ
ไอ้วองฟังกูค่ะตอลอยคนนึงเราหอบไปตอรอได้นะเว้ยเฮีย
ทิปนะ
เออ
แล้วพี่เต๋บอกว่ามันปรับแล้ว
มันอ่ะมันปรับแล้วเหรอ
แล้ว
เฮียแม่งกูเลยตอรอ
คำนวณมั่วว่ะ
อ่านข่าวดิตกข่าวขอโทษได้ปะล่ะ
มันมีป่าวะสับตรงนี้
โวยไม่กลัว
ปล้นได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมเอาเลยนะ
เออ
อะไรดึงได้ดึงอ่ะ
ปล้นเลย
เอาให้หมดอ่ะ
ชิวชิวชิว
เรายังโดนแบล็คลิสต์อยู่ใช่ปะตอนนี้
โดนแล้วไอ้เหี้ยนี่หมอข่าวเลย
ปลดยังปลดยังปลดยัง
ไม่ปลดไม่ปลด
ไม่ได้ปลดปล้นเลย
ยังยังยังไม่พี่เจ๋ว
ปลดเลย
ยังยังเต็มข้อ
ตลอดหน้าบ้านตลอดหน้าบ้าน
เต็มแค่
หน้าบ้าน
หน้าบ้านตลอดหน้า
เพื่อนหน้าบ้านจะช่วยเพื่อนทิปทิป เตือนเตือนเตือนระวัง
ไม่เกิดไม่เกิด
เออ
คนนักเลงไม่
มีแลมโบตำรวจให้ช้อปปิ้งสักคันไหม
คนนักเลงไม่เป็นไร
มาเลยมาเลยมางานเลย
เฮ้ยโดเพื่อนอุ้มหน่อยโดเบปันอุ้มหน่อย
มาได้ปะ
ไม่ได้กูเห็นตัวมึงกระพริบกูไม่ได้
เออเลขสี่หนึ่ง
ไอออนไอออนกูขอโทษออน
ชนะป่ะชนะป่ะที่บ้านอ่ะ สวยครับ
ได้หมดตัวไหมเนี่ยพี่
มากที่กู้หน้าผม
เฮ้ยไล่ไล่งัดรถมันไหมงัดได้ปะ
ครัวเลย
ได้
เพื่อนตีกูโดนเพื่อนตี
ตอรอบ้าข้าง
เล่นกับคุกกันเหรอ
มันก็มียากันสตันนี่หว่าไอ้เหี้ย
สี่สามไม่เห็นมีเลย
หนึ่งสี่สาม
เอาเอาเลยครับคนคนนักเลงไม่ไม่เป็นไร
สามกล่องมี
มีใครอุ้มอยู่บ้านตอนนี้
แม่งโดน
ไปจับนาน
ไม่น่ามีแล้วป่ะอาจารย์
หมดแล้วปะแล้วเราตีตำรวจไปเพื่อนแล้ววะ
มีเคสเคสเหลือไงเมื่อกี้
ตีด้วยความแค้นไม่รู้มือเรามอง
มีเคสแล้วแต่
รวมกันเอาไหม
ยังยังมียังมีเคสหนึ่งเคสใครอะอุ้มอยู่พูดดิ
ผมผมผม
จัดเวลาไหมไหมเกิดตอนไหน
อยู่ผมได้เวลาหน้าคุกให้มันส่งหน้าคุก
มันมันเคสไอเนี่ยเคสเคสที่เหินน้ำอ่ะที่เหิน
จุกจุก
ที่เหินน้ำอ่ะเคสลาขาวมันปะ
หน้าคุกหน้าคุกมาหน้าคุก
ไม่มีเวลา
เพื่อนพี่
ไอ้ไทยใจมาลูไอ้ไทย
หมอขาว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 ขับรถตลอดมาโคตรเหลี่ยมพี่
โอ้โห
รถมาตลอมาทำไม
รู้ว่ามันขับรถตลอมาแต่มันเป็นหมอขาวอ่ะ
พี่ปิดประตู
ยิงแล้วเวลา
พี่ปิดพี่พี่พี่ปิดประตูใหญ่ไว้แล้วเปิดประตูเล็กเอา
มันมีตำรวจตัวหนึ่งมันเลื้อนยิงล้อข้างรถหน้าบ้านนะ ก่อนบวกอะ
แป้งรถกูอยู่ไหนวะ
มันอยู่บนเขา มันอยู่บนเขาไปแล้วครับ
ใครอยู่ใครอยู่ครับ
ตำรวจ
แบบยอมไหมเนี่ยพี่
ถ้าถ้าหอพังนี่เขาซ่อมได้ไหม
กำลังออกกำลัง
เปิดได้หน่อย เปิดได้หน่อย
ชนหมอ
เอารถมาแป๊บนึงแป้ง
มีใครโทรศัพท์ไหมพี่ปื้มโทรศัพท์
เอ็มหมอขาวมาอย่าชน
เก็บโทรศัพท์พี่ฮะ
ชนมือตายหาตายโหงไม่ได้ไอ้เหี้ยจะเข้าออก
ห้านะศูนย์ห้านะเพื่อนศูนย์ห้านะดีเลย์ถึงศูนย์ห้า
ไม่จ่าย
ไปจอดตรงเบนซ์ครับไปจอดตรงเบนซ์
เคสเคสเคสนี้มันตั้งแต่ที่ที่พาวทะเลทรายอ่ะพี่ พี่บิง
ใครจัดเวลาเราไม่รู้
ไม่รู้อะตั้งแต่ประมาณสามสามสิบอะสามเอ้ยสามสิบประมาณสามสิบ
ตั้งแต่แรกปะล่ะ
สามสิบสามสิบอะ
เพื่อน
สามสิบมันจะเออเท่าไหร่ถ้าสามสิบ
สดหายเพื่อน
สิบห้าไง
หายหน่อยเพื่อน
อะไรนะ
อีกสิบ
ไอ้สด
ยี่สิบนาทีเลยเหรอ
ทีแล้วก็ได้เวลาเพิ่มอีกก็เหลือประมาณสิบนาทีอะถ้ามันได้เวลาไอเนี่ย
เออตอรอลง
ลงไหน
ศูนย์ห้านะตำรวจหมู่บ้านได้ตอนศูนย์ห้านะ
ตื่นไหมอ่ะ